สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ รถราคาคันละ สองหมื่น กว่าบาท สอง คัน ใครสนใจตามเข้าไปดูครับ คันแรกที่จะให้ชมนี้เป็น Toyota Corona เป็นรถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เครื่องดีมาก ความร้อนนิ่ง ทางไกลสบาย เกียร์ออโต้ สมูท นิ่มทุกเกียร์ สีเดิมโรงงาน ภายในสวย ใช้สองระบบนะครับ เจ้าของระบุไว้ แอร์หนาว ไฟฟ้า power ก็คือกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับ ช่วงล่างแน่น เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีปี หกหก นะครับ คันนี้ รุ่นนี้นับว่าเป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งของเมืองไทยในสมัยก่อนเลยนะครับ ขับดีช่วงล่างแน่น คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ ท่านไหนสนใจอยากได้ไปไว้ใช้กันแดดกันฝน ส่งลูกหลานไปโรงเรียนไปจ่ายตลาด ในราคานี้ก็โอเคเลยครับ แต่ลองตรวจสอบดูว่าแก๊สติดตั้งมานานแค่ไหนแล้ว ถังเหลืออายุอีกกี่ปี เช็คดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบสภาพกันให้ดีครับ คันนี้อยู่ร้อยเอ็ดครับ สนใจก็แวะไปดูรถตรวจสอบรถกันครับ ก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน หรือไม่ลองขอวิดีโอคอลดูเพิ่มเติมครับ เพราะว่ารูปที่ถ่ายมาส่วนใหญ่จะมัวๆครับ น่าจะเกิดจากการที่ถ่ายตอนช่วงที่มีหมอกนะครับ หากต้องการวิดีโอคอลหรือข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ คันถัดมานี้เป็น Mazda Protige ครับ รถปี สองพันสาม ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะเลยนะครับ ลงแค่ว่าเกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน รถขับใช้งานปกติ สีตามรูป เล่มพร้อมโอน ภาษีปี หกแปด ครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ลองไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อรองราคาแล้วค่อยโอนเงินกันครับ คันนี้อยู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจแวะไปดูรถเลยครับ ตรวจสอบรถกันให้ดีๆครับ หากต้องการข้อมูลรูปภาพเพิ่มเติม หรือขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วนะครับ